สวัสดีจ้า เอฟซี สุผู้สุคนจ้า ทั่วโลกทั่วประเทศจ้า มาจ้า มื้อนี้แม่บ้านเข้าครัวคือเก่า อันนี้กวนแป้งจ้ะ กวนแป้งใส่น้ำซุป แป้งมันหรือว่าแป้ง อันนี้แม่บ้านใส่แป้งอเนกประสงค์จ้ะ ใครสิใส่แป้งมัน หรือว่าสิใส่แป้งหยังก็ แป้งมันสิงคโปร์ก็ได้เด้อจ้ะ <laughs> กวนแป้งใส่น้ำซุป <laughs> เฮ็ดคือราดหน้าจ้ะพี่น้อง จะเฮ็ดข้าวหน้าเนื้อจ้ะ เนื้อก็หมักไว้เรียบร้อยแล้วจ้า กวนแป้ง กวนแป้งให้หนืดคือเฮ็ดราดหน้าจ้ะพี่น้อง แต่ว่าจะเฮ็ดเป็น อันนี้กระเทียมเจียวจ้ะ ใส่ลงไปให้เพิ่นหอมนะจ๊ะ แต่ว่าในน้ำซุปนี่เฮามีคนอร์ใส่ไปแล้วนะจ๊ะ น้ำซุปกระดูกหมูจ้ะ ต้มไว้ แล้วก็เอามากวนใส่แป้งจ้ะ เติมกระเทียมเจียวลงไป เติมคนอร์ลงไปจ้ะ ใกล้สิเป็นราดหน้าแล้วจ้ะ <laughs> ก็สิประมาณเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวกวนให้หนืดอีกจักหน่อยนะจ๊ะ ให้เป็นราดหน้า อันนี้ก็คือเนื้อที่หมักไว้จ้ะพี่น้อง จะใส่ไปในนี่แหละจ้ะ จะใส่ไปในหม้อที่กวนอยู่นี่แหละจ้ะ กลายเป็นข้าวหน้าเนื้อจ้ะ มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวง่ายๆ แต่ว่าใช้เวลาจักหน่อยในการกวนแป้ง <laughs> จ้ะ ตั้งเกิน เพราะว่าต้องเติมแป้งอีก เพิ่นบ่ค่อยเหนียวจ้ะพี่น้อง กวนมาสักพักหนึ่งละ กวนแป้งให้เหนียวหนืดๆ เหมือนคือราดหน้าละจ้ะ ใส่แป้งไปแล้วก็ค่อยๆ กวนจ้ะ ในเนื้อหมักก็มีน้ำมันงานำด้วยจ้ะ พริกไทย น้ำตาล ซอสน้ำมันหอย แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียว ฝาเหลือง อิหยังก็ว่าไปจ้ะ หรือว่าจะใส่ซีอิ๊วตรากวางก็ได้ค่ะ ถ้ามี แล้วก็ซีอิ๊วขาวจ้ะพี่น้อง จะเฮ็ดหน้าเนื้อจ้ะพี่น้อง หน้าเนื้อก็ต้องคน คน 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 คนแบบนี้ ใครมาเรียกหรือเปล่า <laughs> คนให้แป้งได้ที่จ้ะ นี่ใกล้จะได้ละ คนใส่น้ำซุปจ้ะ นี่คือน้ำซุปเด้อจ้ะ น้ำซุปต้มกระดูกหมู ต้มกระดูกหมูแล้วก็ตักกระดูกหมูขึ้นใส่ ต้มซุป น้ำซุปกระดูกหมูใส่หัวหอมจ้ะ ใส่รากผักชี เสร็จแล้วก็ตักเอาแต่น้ำมันจ้ะ กระดูกหมูกับ อุ้ย บนก็อย่าตกกระทะเด้อ เสร็จเลยเด้อ ตกกระทะหอนๆ โทรศัพท์จะลงกระทะ นี่ใกล้จะได้ที่แล้วจ้า คือสิโดนแท้ หลังจากที่กวนแป้งให้ได้คือแป้ง คือน้ำราดหน้าแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าควรสิข้นกว่านี้เนาะ <laughs> คือน้ำราดหน้าจ้ะพี่น้อง ทีนี้เฮาก็สิมาใส่เนื้อที่เฮาหมักไว้ลงไปนะจ๊ะ แล้วก็เติมซีอิ๊วดำลงไปนำตามหลัง ถ้าเบิ่งสีเพิ่นนะจ๊ะ ว่าสีเพิ่นสิออกมาจั่งใด นี่จ้ะ ได้น้ำคือน้ำราดหน้า อาจจะบ่พอ อาจจะเติมแป้งลงอีกจ้ะ เพราะว่าเพิ่นยังบ่ข้นดีปานใด ใส่แป้งอีกจักหน่อยหนึ่ง โอ้ย แป้งต้องค่อยคนเด้จ้ะ เพราะว่าเพิ่นสิติดกระทะแล้วก็ไหม้ ติดกระทะ แล้วก็เป็นโตจั่งซี้แหมจ้ะพี่น้อง เพิ่นเริ่มหนืดแล้วจ้ะ กวนแป้งให้หนืดๆ จ้ะ หนืดๆ คือน้ำราดหน้าเลยจ้ะ เอาเหลวเอาหนืดส่ำใดก็ตามต้องการเลยจ้ะ แต่ว่าให้มันหนืดจักหน่อยหนึ่งสิแซ่บ ใส่แป้งอีกจักหน่อยนะจ๊ะ เติมแป้งลงไปอีกจักหน่อย หนืดบ่พอ <laughs> ถ้าใส่เนื้อเข้าไปเพิ่นอาจสิบ่หนืดดี ก็ต้องเติมแป้งจนกว่าสิหนืดนะจ๊ะพี่น้อง จนกว่าสิเป็นแป้งราดหน้าจ้ะ นี่ ได้แล้วแบบนี้ก็สิ นี่จ้ะ เนื้อที่หมักไว้นะจ๊ะ เนื้อที่หมักไว้ก็สิเทลงไปเลย อย่าตีลังกาเด้อ ขอร้องอย่าตีลังกาเด้อ โทรศัพท์ ใส่ลงไปเลยจ้ะ <laughs> หมักไว้แต่เช้าๆ แล้วก็คนจ้ะพี่น้อง คน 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 เป็นหน้าเนื้อแล้วจ้า คน คนให้เพิ่นกระจาย ให้เพิ่นสุกอะจ้ะ ผู้ลางคนจะเอาไปผัด แม่บ้านบ่ผัดจ้ะ ถ้าผัดแล้วเพิ่นสิรัด เนื้อเพิ่นสิหดเข้าไว้จ้ะ แล้วเพิ่นก็สิเหนียว ก็เลยเฮ็ดวิธีนี้ ถ้ามันหนืดเฮาก็เติมน้ำได้จ้ะ เติมน้ำเข้าไปปรุงรสตามต้องการ หรี่ไฟจักหน่อย นี่ ทีนี้เฮาก็มาเติมอันนี้ได้จ้ะ ฮู้สีสันเพิ่นแล้วว่าสีเพิ่นบ่ดำเนาะจ้ะ สีเพิ่นบ่งาม เฮาก็ค่อยๆ เติมซีอิ๊วดำลงไปจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นกระจายตัวจักหน่อยกัน เกาะกันเป็นก้อน นี่หน้าเนื้อ กินแล้วจะไม่เสียใจ แซ่บแซ่บ เจ้านายมักกิน <laughs> เวลาไปงานไปหยังเพิ่นมักให้เฮ็ดแหมพี่น้อง แม่บ้านก็เฮ็ดสไตล์นี้แหละ นี่ แต่ว่าเนื้อเพิ่นสิชิ้นใหญ่เนาะ เป็นเคิ่งเป็นเข่ง หั่นเนื้อใหญ่ไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็สิเติมซีอิ๊วดำลงไปจ้ะ เติมซีอิ๊วดำลงไปจะได้สีสวยๆ ค่อยๆเติมจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นจะดำเกินจ้ะ <laughs> ปะ นี่ก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปด้วย นี่กระเทียมเจียวหอมๆ คนคนคน คนอย่างเดียวเลยจ้ะ ถ้าคนไปเฮาก็เติมน้ำได้จ้ะ ให้เนื้อสุกเฮาก็เอาขึ้นได้แล้ว เพราะว่ามันจะได้บ่เหนียวนะจ๊ะ นี่ ไม่ค่อยหนืดเกินไป เติมน้ำลงไป สีสันยังบ่ได้ สีสันยังบ่งาม ก็เติมซอสลงไปอีก กะเอาเลยจ้ะ บ่มีมาตรฐาน <laughs> กะโดยสายตา น้ำมันงาอยู่ไส มองก่อน <laughs> น้ำมันงา ที่จริงตอนหมักก็ใส่ไปแล้วแหละ ใส่เยอะไม่ดี ใส่แค่พอ ใส่เยอะแล้วกลิ่นจะนั่น ใส่แค่พอเงาเงาสวยๆ นี่เริ่มจะดูน่ากินแล้ว โอ้ย น่ากินแล้วจ้ะ น่ากินแล้ว แม่ นั่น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  ดีดีบ่ลง <laughs> โอ้ย เกือบลงกระทะอีหลีว่ะ <laughs> โอ้ย ตกใจหายหมดเลยจ้ะพี่น้อง ตีลังกา เออ เวลาเดินอยู่เนาะ <laughs> โทรศัพท์จะตีลังกา เดี๋ยวก็จะใส่มิรินลงไป รับรองแซ่บจ้ะพี่น้อง เจ้านายมักกิน สีบ่ทันได้ <laughs> สีบ่ทันงาม โอ้ย แนวตั้งกะตีลังกาฮะเนี่ย แล้วก็มือจับเอานี่แหละ ต้องหัน จังใส่พลัง ต้องใส่สองมือ <laughs> เติม ค่อยๆเติมจ้ะ ก็สิเป็นแบบเนี้ยจ้ะ ราดในกะทิ ราดในกะทิพะนะ <laughs> เว้าผิด ราดใน เฮ็ดเป็นบะหมี่ก็ได้เด้อจ้ะ ราดในบะหมี่ เส้นบะหมี่ลวกอะจ้ะ บะหมี่เขาเอิ้นบะหมี่เนาะ เหลืองๆ ไหมจ้ะ กินกับข้าว ราดข้าวก็ได้ ราดบะหมี่ก็ได้จ้ะพี่น้อง ก็สิเป็นแบบนี้ เพิ่นมักกิน เวลามีงานเพิ่นมักให้เฮ็ดแบบเนี้ยจ้ะ ไปกินรวมญาติ รวมเพื่อน รวมฝูง อิหยังเพิ่นก็ว่าไปจ้ะ จ้ะ เติมสีให้ได้สีสวยๆ อะจ้ะ <laughs> หันใส่ซีอิ๊วดำลงไป ก็ใส่กระเทียมเจียวหลายๆ จ้ะพี่น้อง มันก็สิหอม แล้วก็ใส่มิรินไปนำ เดี๋ยวมิริน เหล้า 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 ใส่ไปเลย แซ่บขนาด ใส่มิรินไปด้วยแล้วก็จะน่ากินแบบนี้ แค่นี้ก็แล้วแล้วจ้าเพื่อนๆ ของแซ่บเจ้านาย <laughs> ปรุงรสให้ได้ที่ได้จ้ะ ใส่บางหันซิมแล้วบ่แซ่บก็เลย ใส่ขนอไปสองก้อนจ้ะเพิ่นจืดเพราะว่าหลายเนาะเฮ็ดหลายเนาะ น่ากินบ่จ้า นี่ราดกับบะหมี่ก็ได้จ้ะพี่น้อง คนก่อน กินฮ้อนๆแล้วก็มีเคียงเคียงจ้า จ้าเพื่อนๆนี่ก็คือเคียงเคียงที่เราเตรียมไว้กินกับหน้าเนื้อจ้ะพี่น้อง จิ๊กโชจ้ะจิ๊กโชออกรสเปรี้ยวๆจ้ะเปรี้ยวๆแล้วก็ แตงกวาซอยแบบเนี้ยจ้ะ พริกขี้หนูหั่นถ้าผู้ใดบ่กินเผ็ดเอาพริกสดเอาพริกเม็ดใหญ่ก็ได้เด้อจ้ะแห้งแซ่บ มันจะอ่อนๆแซ่บๆอันนี้ก็คือต้นผักชีจ้ะพี่น้อง ผักชีโรยหน้า จิ๊กโช พริกขี้หนูหั่นแตงหั่น กินกับหน้าเนื้อจ้านี่เฮ็ดแล้วแล้วน่ากินบ่จ้ะ มื้อนี้เฮ็ดอาหารจานเดียวกระทะบักใหญ่เลยพี่น้องมาเด้อกินนำกัน เปิดกล่องอยู่เนาะ มึงหันกล่องจีตีลังกาพี่น้องตีลังกาแล้วล่ะแต่ว่าบ่ลงหม้อ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง <laughs> ความบ่พร้อม กล่องตีลังกา นี่จะน่ากินบ่จ้าราดข้าวฮ้อนๆนี่ เดี๋ยวปล่อยไว้สักพักหนึ่งมันก็สิหนืดขึ้นเด้อจ้ะนี่แต่เวลาเจ้านายจะกินเขาก็สิอุ่นจ้ะสิเอาไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ เวลาสิกินเขาก็ค่อยมาอุ่นให้ร้อนแล้วก็ตักตั้งโต๊ะกับข้าวจานเดียวเลยจ้ะมื้อนี้อันนี้อย่างเดียวเลยจ้ะหน้าเนื้ออย่างเดียวเลย แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ อันนี้ก็ผักกินกับ ตั้งโต๊ะไว้เกิน ได้เวลาแล้วจ้ะพี่น้อง เด้อ น่ะน่ะน่ะ จัดโต๊ะจัดถ้วยจัดชามไปจ้ะ ตามประสาแม่บ้าน <laughs> เนี่ยจ้าแนวกินมื้อนี้ มาจ้าแซ่บๆนำกันแล้วเราจ้ะสีสันประมาณนี้จ้ะ ผู้ใดอยากให้สีเข้มก็นี่ก็ได้เลยจ้ะ <laughs> สีอ่อนๆจังซี่ล่ะน่ากินละ น่ากินแล้วจ้า เพิ่นบ่ทันตุ๋ยปานใดนี่ <laughs> เพิ่นยังเป็นน้ำอยู่เดี๋ยวเฮ็ดให้ตุ๋ยอีกจักหน่อยหนึ่ง เพิ่นยังเป็นน้ำ เพิ่นบ่ทันตุ้ยดี ให้เพิ่นตุ้ยๆ จ้ะ เติมแป้งลงไปได้จ้ะ เติมแป้งลงไป กะด้วยสายตาจ้ะพี่น้อง กะด้วยสายตา น่ากินเลย แซ่บๆ เนื้อชิ้นใหญ่ๆ เลย ใส่แป้งไปอีกหน่อย เพิ่นบ่ตุ้ยดี เฮ็ดคือราดหน้าพี่น้อง ให้เพิ่นยืดๆ จักหน่อย เพิ่นมักข้นๆ ถ้าบ่เป็นคือราดหน้าเพิ่นก็จะเป็นแกงนะจ๊ะ ต้องเฮ็ดให้ข้นๆ คนให้ได้ คนให้ได้ กระทะจะได้บ่ไหม้ <laughs> นี่แหละจ้ะ โอเคแล้วจ้ะ ส่ำนี้ล่ะ ขอบคุณทุกคนจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อ เดี๋ยวลองเปิดเบิ่งว่าตอนตีลังกา เสียวโทรศัพท์ตีลังกาลงกระทะ แซ่บแล้วจ้ะ ส่ำนี้ก็ได้ บดหลายรอบแล้วนะจ๊ะ สิจกแล้วก็บ่จกจักเทื่อ นี่ โอเคแล้วจ้ะบัดนี้ เนืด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  โอเคแล้วจ้า ปิดไฟก่อน ลืมปิดไฟ เดี๋ยวหม้อจะแอบไหม้ <laughs> ขอบคุณจ้า เพื่อนๆ ทุกคนจ้า ทุกคนทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตาม